อ่ะ ทีนี้ไปดูต่อนะคะ
เอาคุณครู
การเขียนเศษเกิน
ครูไปแล้ว
อ่ะตั้งใจฟังตั้งใจฟังเนี่ย
ไปแล้ว
พอเราติดคุยกันอย่างเงี้ย มันก็ช้า
หาเจอเน็ตดีมีคุณภาพ
อ่ะ ทีนี้ดูต่อนะคะ เศษสิบเก้าส่วนเจ็ดเป็นเศษเกินอีกแล้ว ถูกไหมเราจะเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละต่อ โดยใช้วิธีการอะไร
ค่ะ
หอน
อ่า โดยใช้วิธีการหารใครเป็นตัวตั้ง
นะ อ่า
ใครเป็นตัวตั้ง
สิบเก้า
อ่า สิบเก้าตั้งแล้วก็หารด้วยเจ็ดถูกไหม
เอาเอาใบเตย
เจ็ด
สิบเก้าตั้งหารด้วยเจ็ด ครูดันไอ้นี่ซะก่อน อ่ะ ลองทด
หนึ่ง
ก่อนก่อนก่อน
สิบเก้าตั้ง มองเห็นไหม หารด้วยเจ็ด
ไหน
อ่าตั้งหารยาวเลย
อะไร
เจ็ดคูณอะไรไม่เกินหนึ่ง
เนี่ย เจ็ดคูณแล้วไม่
เจ็ด
ไม่มี
เกินหนึ่ง
แล้วเกินหนึ่ง
อ่า
เจ็ด
สอง
คูณอะไรไม่เกินสิบเก้า
ก็เจ็ดคูณศูนย์ ก็เจ็ดคูณเจ็ดคูณสอง
สอ ง
เจ็ดคูณสองได้
สิบเก้า
เจ็ดคูณสองได้
ใช่ไหมไม่ใช่ เจ็ด เจ็ดเจ็ด
สิบสี่
สิบสี่ใช่ไหม
อ่า ได้สิบสี่ ถูกไหม สิบเก้าลบสิบสี่เหลือ
เก้าก็เก้า
สิบเก้าลบสิบสี่เหลือ
ห้า
อ่า เหลือห้า
ห้า
มีตัวดึงอีกไหม
โอนยิงเลยยิงกัน
มีตัวดึงอีกไหม
อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเอ้ยมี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 เก้ามีเก้า
อ่าไม่มีแสดงว่าห้าเป็น เศษ ถูกไหมคะ
ตัวสี่
ได้อะไร
อาหารสำหรับทุกคน
มัน
ใครมันเปิดอะไรวะ
หนึ่ง
ใครเปิดอะไรวะ
เดี๋ยวจะไปที่บ้านมัน
สองเศษห้าสุด
เดี๋ยวจะไปที่บ้านมันแล้วมันไปทุบไอ้ที่มันเปิดอยู่เนี่ย ไม่ต้องเพื่อน
ใครเกิด
เราเปิด เรา
อ่ะ ฟังนะคะ สิบเก้าตั้งหารด้วยเจ็ด นะคะ ก็คือได้สอง เห็นไหม เศษ ห้า นะคะ งงไหม ใครงงตรงนี้มั่งเนี่ย ไม่งงนะ ที่เราตั้งหารกันนะคะ อ่ะ ฉะนั้นสิบเก้าตั้งหารด้วยเจ็ดก็จะได้สองเศษห้า มันค้างไหมอ่ะ ของครูเหมือนค้างเลย
เสียงครูมันช็อตๆอ่ะเมื่อกี้
มันช็อตช็อต น่าจะเป็นที่เน็ต อ่ะ สิบเก้าหารด้วยเจ็ด เมื่อกี้ที่เราตั้งหารกันก็คือได้สอง ถูกไหมลูก ได้สองเศษ ห้า ถูกป่ะ
ห้า
อ่ะ แล้วเวลาถ้าเราจะเอามาเขียนเราเขียนยังไง
ตัวเจ็ด
เวลาจะเอามาเขียนเขียนยังไง ใครอยู่ด้านหน้า
สอง
อ่ะ เลขสองอยู่ด้านหน้า ถูกไหมคะ เศษ
เศษอยู่ข้างบน
อ่ะ เศษอยู่ข้างบน เศษเป็นเลขอะไรลูก
เลขห้า
อ่าเศษห้าส่วน
ส่วนเจ็ด
อ่าส่วนก็เป็นเลขเดิมถูกไหมเลขเจ็ดก็จะกลายเป็นสองเศษห้าส่วน เจ็ด ได้ไหม
ได้ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยก็คือนักเรียนจะต้องตั้งหารให้ได้ก่อน หารออกมาให้ได้ก่อนว่าตัวตั้งตัวหารเนี่ยหารออกมาแล้วได้อะไรนะคะแล้วเหลือเศษเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูต่อ อ่ะให้นักเรียนลองทำนะคะสองข้อ
โอ้ใครมาพิมพ์อะไรมั่วตัวไปหมดเลยเนี่ย
ให้นักเรียนลองทำสองข้อเดี๋ยวครูทำให้ดูก่อนข้อหนึ่งนะคะ เศษสิบสองส่วนห้าอะไรเป็นตัวตั้ง
สิบสอง
สอง
สิบสองตั้งถูกไหมแล้วหารด้วย
บรัว
ห้า
ห้า
หารด้วยห้า
ใครมันเบิร์ดดงเบิร์ดเดย์
อ่ะ เวลาหารนักเรียนก็หารทีละตัวนะคะดูตัวแรกก่อนห้าคูณอะไรไม่เกินหนึ่ง
ไม่ต้อง
มีไหมห้าคูณอะไรไม่เกินหนึ่ง
ครูเสียงเสียงครูมันตัดตัดไงไม่รู้อ่ะ
เหรอ ฟังฟังรู้เรื่องไหมฟังชัดไหมตอนนี้ตอนนี้ฟังชัดไหม
ใช่มันแบบแจ๊ดแอนแอนแอนอะไรก็ไม่รู้ ไม่ชัดครับชัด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 
ชัดแล้วใช่ปะ
โอ้ยเปาหยุดหยุดส่งดี โอ้โห
จะส่งกันได้ไหมเรารำคาญ
อ่ะห้าคูณอะไรไม่เกินหนึ่งลูกทีละตัว
ห้าคูณเลยตัวหนึ่งห้า
บอกบอกว่าเปลี่ยน
ห้าอะไร
มีไหมห้าคูณอะไรไม่เกินหนึ่งมีไหม
เออ
ไม่มีค่ะ
อ่ะไม่มีก็ใส่
ห้าคูณสองนี่แหละมันก็
ศูนย์
ไม่มีก็ใส่ ศูนย์ถูกไหม
ศูนย์
นี่อ่ะ
หายไปแล้ว สิบสอง
กูเขียนเลยปะ ผมเขียนนะนะเขียนโจทย์ก่อน
หารห้า อ่าไม่มีใส่ศูนย์ถูกไหมห้าคูณอะไรไม่เกินสิบ
ครูเปิ้ลคะต้อง
นี่เดี๋ยวเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
สอง
ครูผมเขียนโจทย์ก่อนนะ
ห้าคูณอะไรไม่เกินสิบสอง
เดินไปดูตรงนู้นจะมีแก้วเหมือนกันตรงที่พนักพิงหนึ่งเดินขึ้นบันไดไปแล้วตรงไปตรงที่
ห้าคูณสิบ
อ่ะ
เอ้ย
ห้าคูณ
คูณสอง
คูณ
สับขาหลอกเพื่อน
ห้าคูณสอง
อ่าห้าคูณสองได้
สับขาหลอก
สิบ
สิบ
อ่าได้สิบ
เมื่อกี้ผมสับขาหลอก
สิบสองลบสิบเหลือ
สี่
สิบสองลบสิบเหลือสอง
สอง
อ่าก็เหลือสองถูกไหมมีตัวดึงอีกไหม
มีนะ
มีตัวดึงอีกไหมคะ
ไม่บี
อ่าไม่มีฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเศษเป็น
เป็น
เศษเป็นเลข
เป็ด เลขหนึ่งครับ สอง
อ่าเศษเป็นสองถูกไหมอ่าฉะนั้นเรามาเขียนเป็นจำนวนคะได้ว่าไง ใครเป็นจำนวนนับ
ใครเป็นจำนวนนับเหรอ
อ่ะเลขอะไรเป็นจำนวนนับ
แป๊บหนึ่งครับ
จำนวนนับคือคำตอบด้านบน นะคะคำตอบด้านบนเป็นเลข คำตอบด้านบนเป็นเลขอะไรลูก
ตรงไหน
เลขสอง
อ่ะเป็นเลขสองฉะนั้นด้านหน้าก็เขียนเลข
สองครับ
สองเศษล่ะเศษคือ
สอง
เศษคือสอง
เศษก็เป็นเลขสองเหมือนกันถูกไหมเศษเขียนตรงไหน เศษเขียนตรงไหนลูก
เศษ
เขียนข้างล่าง
เอเขียน ข้างบน
เศษข้างล่างหรือข้างบน
ข้างล่าง ข้างล่าง
กินน้ำ
เศษข้างล่างหรือข้างบน
บน
ข้างล่าง
อืม
เศษอยู่ข้างบนนะคะเศษอยู่ข้างบน แต่ข้างล่างเนี่ยเป็นเลขเดิมนะคะข้างล่างเนี่ยเป็นเลขเดิมก็คือเลข เลขอะไรลูก เลข
เลข
ได้ยินเสียงครูปะเนี่ย
ห้า
เลข
เฮ้ยหยุดพิมพ์กันดิ
ห้า
รำคาญ
นะคะ
ครูเขาพิมพ์กันอ่ะรำคาญมากเลย
ใครพิมพ์อะไรเนี่ย
ครูเขาครูเขาไว้ตั้งมันยังมันยังพิมพ์หัวชูนิ้วกลางให้ผมเลย
เนี่ยพอครูมาสอนก็ไม่สนใจฟังนะคะหลังไม่สอนแล้วนะ แล้วถ้าครูส่งลิงก์ให้แล้วอย่ามาบ่นนะเนี่ยพอสอนแล้วก็ไม่ตั้งใจฟังไม่ตั้งใจเรียนกันเหมือนมาซูมมาให้มาคุยกันเฉยๆเนี่ย ฮะ นี่เปิดซูมให้มาเรียนกันนะไม่ได้ให้มาคุยกันนะเนี่ย
ไว้ทำไมโดนบ่น ไว้โดนบ่น
เหลืออีกข้อหนึ่งนะนักเรียนอีกข้อหนึ่งทำเองนะคะ
ข้อนี้
ทำข้อสอง
ทำเลย
เว้นไปหนึ่งบรรทัด อืม
อันดับแรกนักเรียนต้องตั้งหารก่อนนะคะหารก่อนว่ามันได้เท่าไหร่และเหลือเศษเท่าไหร่นะแล้วค่อยเอามาเขียนนะคะ
สอง
ตัวเศษเป็นตัวตั้งนะลูกตัวส่วนเป็นตัวหาร
สอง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 สี่สองสาม สี่สอง สิบโอเคผมเสร็จแล้ว
อ่ะโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวสอนเสร็จเดี๋ยวไปช่วย
ยกของลงมา อ้าวแล้วก็ไม่บอกเราก็จะเรียกไม่มีใครไปไอ้นี่มันบอกบ่ายๆมั้งก็เลยนั่งเฉยเลยอ่ะ
เออ หนูก็นึกว่ายังไม่มีใครไปเหมือนกัน
เขานั่งบ่ายๆบ่ายก็ไม่บ่ายยกเยอะไม่ไหวนั้นมาลงมา เนี่ยทั้งห้องไหนมีสองคนจะตาย ใครแดกเลย ขึ้นขึ้นลงลงกระได
อ่ะเสร็จยังใครเสร็จแล้วกดอีโมจิมาเลยลูกใครเสร็จแล้วกดอีโมจิได้เลย อ่ะมิกกี้เสร็จแล้ว เปาเสร็จแล้วกิจเสร็จแล้วข้อเดียวนะ ภูมิเสร็จแล้ว
แต่มันเงียบนะไม่มีเสียงเหมือนยกของ
ข้างบนอ่ะนะเออหนูก็ไม่ได้ยินอะไรเลย อ่ะต้นก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือใครบ้างเนี่ยใบเตย เสร็จยังลูกโอ้เสร็จยัง
ยังไม่จบเลยค่ะแป๊บนึงค่ะ
อ่าโอเคโอเค
อะไรเออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปกดเมื่อกี้ผมไปกดทำให้ไมค์มันหายอ่ะ
อ่าให้เวลาอีกหนึ่งนาทีนะลูกให้เวลาอีกแค่หนึ่งนาทีนะ เดี๋ยวมาเฉลยแล้ว
one minute ให้ครูให้เวลาแค่ one minute ไม่อยู่ดีๆไมค์ผมก็หายอ่ะครู มีใครมีใครอ่านออกบ้าง
ให้ ให้เวลาอยู่ วินาที
Super Idol มีใครมีใครอ่านออกว่าติดชัดอะชัดอะ โคตรยาวอะ
เอา
Super Idol เอ้
ปัญญา คุณปัญญา คุณทำอะไรอยู่
ดึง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 
อ่ะเฉลย ข้อที่สองตอบ
โอ้ยชิช ข้อที่สองตอบเออ
ข้อที่สองตอบ
ห้า ห้าเศษหนึ่งส่วนสอง
ห้า หนึ่งส่วนสอง
กับตอบ
ตอบห้าเศษหนึ่งส่วนสอง
สอง
นะคะเพราะสิบเอ็ดถูกไหมสิบเอ็ดหารสอง สองคูณอะไรไม่ เกินสิบเอ็ดก็คือสองคูณห้าได้สิบมันเหลือเศษหนึ่งถูกไหมลูกพอมันเหลือเศษหนึ่งห้าก็เลยเป็นจำนวนนับเขียนด้านหน้าเศษหนึ่งก็เศษอยู่ด้านบนส่วนด้วยสองสองก็คือเศษเดิมนะคะห้าเศษหนึ่งส่วนสองใครได้เท่านี้ใส่ถูกลงไปเลยนะคะ
Very good job. โรงเรียนนี้
ใครใครไม่ได้ตามนี้แสดงว่าผิดนะให้นักเรียนลองไปทบทวนนะคะไปดูใหม่นะคะ
เรียนผมจะไปกินข้าวแล้ว
อ่ะ สรุปบทเรียนนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนจดนะลูกจดลงไปในสมุดนะคะเดี๋ยวครูส่งรูปตามไปให้ที่หลังดีกว่านะนักเรียนว่างหรือนักเรียนก็จดนะคะแล้วก็ส่ง อ่ะใบงานของเราที่ต้องทำในวันนี้คือแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก นะคะข้อหนึ่งใหญ่กับข้อสองใหญ่ เด้งอีกแล้ว
ผมไม่ต้องทำพ่อผมทำไปแล้ว
อืม
หน้าสามสิบหก
วันนี้นะคะให้นักเรียนถ่ายรูปในสมุดส่งมานะส่วนใบงาน
โฟกัสซี่
ครูคะ
เดี๋ยวค่อยส่งทีเดียวเลยนะคะ
ครูครับ
ส่งอีกทีก็วัน
ครูคะทำหน้าเดียวใช่ไหมคะ
ที่สามสิบ ค่ะในแบบฝึกหัดทำหน้าเดียวลูกแบบฝึกหัดที่ สามจุดหกมีหน้าเดียวมันจะมีทั้งหมด
ครูคะ
สิบข้อนะคะข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยจะมีห้าข้อย่อยกับข้อสองใหญ่ก็อีกห้าข้อย่อยรวมกันเป็นสิบข้อนะคะ
ผมทำแล้ว
อ่ะทำแล้วก็
สุดยอดมาก
ถือว่าวันนี้ก็ว่างไป นะ แต่จริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากให้ทำก่อน นะจริงๆไม่ค่อยอยากให้ทำก่อนเพราะว่า
หนูทำไปแล้วอะ
ไม่แน่ใจว่าเราทำถูกหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะบอกว่าเราจะทำผิดตลอดนะคือครูเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าแอบไปทำมาก่อนแล้วก็ทำผิดหมดเลย นะเหมือนลองทำเองเนี้ยแล้วก็ทำผิดหมดเลยแล้วก็ต้องมานั่งแก้ใหม่นั่งลบใหม่แต่ถ้าทำถูกก็ถือว่าดีนะถือนักเรียนเรียนมาล่วงหน้าเรียนมาก่อนให้ผู้ปกครองช่วยสอนอะไรเงี้ยก็ดีนะคะ
โอ้โห
หนูให้พ่อช่วยสอน
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาเรียนพร้อมๆกัน
ครูครูผมส่งไปแล้วครูครูดูในไลน์ดิผมส่งไปแล้ว
ถ่ายรูปในสมุดส่งมานะลูกเดี๋ยวครู ส่งบทสรุปลงไปด้วยนะคะจดบทสรุปนะคะจดบทสรุปตามท้ายลงไปด้วยนะคะว่าการเขียนเศษเกินในรูปจำนวนค้าทำยังไงนะคะเขียนจำนวนค้าในรูปเศษเกินทำ
เออเดี๋ยวคันจมูก
อ๋อ
ทำได้ยังไงนะคะ
ในใบงานวิ คณิตใช่ไหมคะ
ใบงานไม่ต้องถ่ายส่งถ่ายส่งเฉพาะในสมุด โอเคปะในใบงานไม่ต้องถ่ายส่งนะคะถ่ายส่งเฉพาะสมุดที่จดกันวันนี้ นะ
ผมจำได้ทุกอย่างเลยรหัสรหัสเข้าเลยพวกเนี้ยไพลิน
ในสมุดที่จดวันนี้ก็จะมี ในสมุดที่จดวันนี้ก็จะมีสี่ข้อแรกถูกไหมที่เขียนจำนวนค้าเป็นเศษเกินสี่ข้อกับอีกอันหนึ่งเขียนเศษเกินเป็นจำนวนค้าอีกสองข้อ
นี่คือฉัน และนี่ก็คือเพื่อน
นะรวมเป็นทั้งหมดหกข้อฟังอยู่ปะเนี่ย
ห้องตัวเองไว้รักเธอ
ฮะ
ทำยังไงฟังอยู่ค่ะ
เออฟังก็ฟังอย่าเพิ่งพูดฟังก่อน
เพื่อนผมโคตรแรง
พอเราพูดแทรกกับเพื่อนคนอื่นก็จะไม่ได้ยินเสียงครูแล้วเพราะว่าเสียงนั้นมันออกลำโพงเดียวกัน อ่ะสรุปที่ต้องส่งวันนี้มีอะไรมั่ง
มีเออ ให้ที่เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินแล้วก็
กี่ข้อ จำนวนค้าในรูปเศษเกินมีสี่ข้อนะคะแล้วก็เศษเกินในรูปจำนวนค้าอีกสองข้อทั้งหมดหกข้อนะลูก
สี่ แล้วก็ เขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละ สองข้อ
ที่ให้จดในสมุดนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูจะถ่ายบทสรุปให้อีกสอง
ใจ มาฉัน ก็ไม่มีเลย
บท นะให้นักเรียนจด
ยังไปตู้ตู้
ลงสมุดแล้วก็ถ่ายส่งมา
ช่างแล้วช
นะ
ว่าครูไปกินข้าวก่อน
า
อ่ะถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะเออเที่ยงแล้วเราจะได้ไปกินข้าว
เหมือนกัน
บ๊ายบายครูไปกินข้าวแล้ว
กลางวงกลางวันกันนะคะ
ว่า
จะกดตั้งค่าจะกดตั้งค่าไปกดผิดไม่หายเลย
บ๊ายบายทุกคน
อ่ะถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
จะกดตั้งค่ากูเมื่อกี้ผมจะกดตั้งค่าผมไปกดโดนไอ้นี่กดโดนไมให้ไมค์มันหาย
อืม
แซดเลย
อ่ะโอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะ
วันนี้
เดี๋ยวครูส่งที่ต้องจดเพิ่มไปให้ในไลน์นะคะ นักเรียนจดเพิ่มแล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะ
วิกิน